ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ดูหัวข้อวันนี้นะครับสามสิบตุลาดาวพากันย้ายตามมาสองดวงเกตและพุธส่งผลอย่างไรต่อสิบสองลัคนาราศีเอาดาวย้ายสองดวงเกตเพิ่งย้ายไปเดี๋ยวพุธจะย้ายอีกดวงหนึ่งส่งอิทธิพลแน่ๆก็ถือโอกาสดีๆตรงนี้มาเพิ่มเติมให้กับทุกท่านสำหรับชาวลัคนาราศีเมษแล้วนั้นดาวเกตย้ายไปโยกหน้าชาวลัคนาราศีเมษย้ายไปอยู่ที่มิถุนนะโยกหน้าชาวเมษนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งมันจะย้ายพรุ่งนี้แต่วันนี้ดาวพุธเนี่ยย้ายไปเล็งลัคนาราศีเมษผมบอกเลยว่าชาวเมษนั้นเกตไปอยู่ในเรือนพุธพุธย้ายมาเล็งลัคนาราศีเมษชาวเมษทั้งหลายนะพุธไปอยู่กับอาทิตย์อยู่กับอังคารการย้ายของดาวตรงนี้ ทำให้คุณมีโอกาสจะได้เจอเจอความรักจากโลกโซเชียลนะเออมีโอกาสจริงๆเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันก็เป็นดาวที่มาจากเรือนสหัชชะก็หมายถึงแวดล้อมสังคมได้แล้วก็ดาวเกตไปอยู่ในเรือนพุธพุธไปอยู่ในเรือนศุกร์นะศุกร์เป็นเป็นเป็นมหาจักรด้วยแต่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกทีนึงอ่ะวันนี้ยังไม่พูดหรอกเอาแค่เกตกับพุธนั่นแหละแล้วพุธไปอยู่กับอังคารอยู่กับอาทิตย์นะครับเล็งไปยังลัคนาราศีเมษลัคนาราศีเมษมีโอกาสจะเจอเจอเพศตรงข้ามจากโลกโซเชียลนะในขณะที่มีดาวขยับย้ายตรงนี้และเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งดาวเกตที่ไปโยกหน้ากับดาวมฤตยูตรงนี้ที่ทับลัคนาราศีเมษอยู่ชาวเมษมีโอกาสจะได้ท่องเที่ยวหรือเดินทางไปยังสถานที่แปลกๆนะครับผมก็ไม่รู้แล้วแม่งจะแปลกแค่ไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าดาวเกตที่มีการขยับย้ายตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสจะเจอรักจากโลกโซเชียลก็เป็นไปได้แล้วเกตก็จะไปเล็งกับศุกร์ที่จะย้ายพรุ่งนี้ด้วยแล้วศุกร์ก็ไปดาวเจ้าเรือนความรักด้วยโอ้โหดูมุมไหนเกตไอ้เมษก็มีโอกาสจะเจอความรักจากโลกโซเชียล ลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดาวที่มีการขยับย้ายตรงนี้นั่นก็คือดาวเกตเนี่ยย้ายไปแล้วเมื่อเช้าสิบโมงแล้วเดี๋ยวสี่ทุ่มเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราไลฟ์กันอยู่เนี่ยดาวพุธก็จะย้ายอีกดวงนึงแล้วแต่โคตรแม่งย้ายไปอยู่ในเรือนอลิไปอยู่กับอังคารอยู่กับอาทิตย์ในเรือนอลิของชาวพฤษภพฤษภระวังหน่อยนะจะเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วก็ปากเสียงกับคู่ด้วย นะครับนี่แหละนี่แหละความแปลกพิสดารของไอ้ดาวตรงนี้แหละที่มันมีการขยับย้ายนี่แหละแล้วตลกไปไปกว่านั้นคือดาวเกตที่ย้ายเนี่ยมันไปเล็งกับดาวศุกร์ซึ่งดาวศุกร์เป็นตนุรักษ์ของพฤษภด้วยตนุรักษ์คือเจ้าเรือนของพฤษภเผลอๆพฤษภนี่จะมีการขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรสักอย่างหนึ่งแบบไม่คาดฝันเลยมึงเอ้ยไปดูให้ดีเถอะดาวย้ายอย่างเงี้ยนะครับนี่แหละครับดาวที่มีการขยับย้ายตรงนี้ ถือว่าพฤษภยังจะต้องระมัดระวังตัวเองสักนิดหนึ่ง นะทั้งเรื่องคำพูดขัดแย้งกับคู่มาเต็มๆเหมือนกันเนี่ยนะไม่ใช่เล่นๆล่ะดูให้ดีเถอะนะแล้วก็ดาวเนี่ยไปอยู่เรือนอริสามดวงพฤษภช่วงนี้ทำอะไรรอบคอบนิดนะครับฉะนั้นพฤษภนะก็ประมาณนี้แหละนะครับยังต้องระมัดระวังอยู่แต่ผมยังเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าพฤษภยังได้การตรีโกณของดาวเสาร์และดาวพฤหัสตรีโกณถึงลัคนานะมันจุกจิกจุกจิกแต่สุดท้ายแล้วพฤษภก็จะแก้ไขปัญหาผ่านไปได้เพราะว่าดาวเสาร์ตรีโกณกับราหูเนี่ยเสาร์มันเป็นคู่มิตรกับราหูนะครับมันทำให้ชะตาคุณก็มีความเข้มเข้มแข็งทั้งอึดทั้งถึกอยู่นั่นแหละนะ ลัคนาราศีสิงห์ คุณ มีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนนะอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนนะดาวอาทิตย์นะครับ ย้ายไปตำแหน่งโยกหน้าชาวลัคนาราศีสิงห์แต่เป็นการโยกหน้าที่ดาวอาทิตย์นั้นมีองศาที่อ่อนแรงนะ แล้วก็ดันเสือกไปอยู่กับอังคารซึ่งอังคารกับอาทิตย์เนี่ยมันเป็นโจทย์กันเลย มันไม่ถูกกันเข้าใจไหมอืม แล้วดาวพุธ ก็ จะย้ายวันเนี้ยย้ายไปอยู่กับอาทิตย์ซึ่งเป็นตนุลักษ์เป็นดาวเจ้าเรือนของสิงห์ สิงห์นะครับในช่วงนี้ นะฟังให้ดีนะครับ ระวังอารมณ์ความคิดของตัวเองในช่วงที่ดาวเกตและดาวพุธจะย้ายวันนี้ ระวังอารมณ์ความคิดของตัวเองจะจิตตกง่ายจิตตกง่ายนะประการที่หนึ่งสองระวังสุขภาพร่างกาย เพราะว่าดาวเจ้าตัวเนี่ยเดินไปเป็นนิดองศามันอ่อนแรงแล้วก็ไปอยู่กับอังคารอีกซึ่งอาทิตย์กับอังคารเนี่ยแม่งเป็นโจทย์กันมันไม่ถูกกันเข้าใจไหมนั่นแหละมันจะทำส่งผลในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะชาวสิงห์เนี่ยแล้วก็ชาวลัคนาราศีสิงห์อีกเช่นกัน ดาวไปโยกหน้าตรงนี้ฟังให้ดีนะครับ ดาวไปโยกหน้าตรงนี้ ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธก็จะไปโยกกับดาวศุกร์ที่จะย้ายพรุ่งนี้ด้วยนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ มีโอกาสจะเจอรักโดยบังเอิญแต่สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่นะก่อนหน้านี้มันมีดาวตัวหนึ่งที่ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จุกจิกกับเรื่องความรักเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องแก้ไขความยุ่งยากใจตรงนี้ให้หมดไปไม่เช่นนั้นแล้วดาวอาทิตย์ที่เป็นนิดเนี่ยมันทำให้เราหงุดหงิดเข้าใจไหมแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาแทนที่นะแต่ตอนเนี้ยช่วงที่ดาวย้ายเนี่ยเกตกับพุธเนี่ยอาทิตย์จะย้ายตรงเนี้ยเหนื่อยหน่อยเพราะดาวเจ้าตัวไปอยู่กับอังคาร แล้วอังคารกับอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งความขัดแย้งนะการที่คุณจะต้องแก้ปัญหานี่แหละชาวสิงห์นี่แหละนะให้ให้รู้ไว้เลยแล้วดาวพุธอ้าวฟังต่อดาวพุธที่ไปอยู่กับอังคารไปอยู่กับอาทิตย์อยู่กับอังคารอยู่กับอาทิตย์กำลังจะโยกกับดาวศุกร์ที่ดาวศุกร์จะย้ายพรุ่งนี้แล้วก็ดาวพุธจะย้ายไปอยู่กับอังคารกับอาทิตย์ซึ่งอาทิตย์เป็นตนุรักของสิงห์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวศุกร์จะย้ายเท่ากับพุธมันก็จะไปโยกกับศุกร์อาทิตย์ก็โยกกับศุกร์ด้วยส่งผลในทางอ้อมๆให้ชาวสิงห์ก็มีโอกาสจะเจอรักจากโลกโซเชียลด้วยเช่นกันนะครับ อ้าวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวจะย้ายย้ายไปอยู่ในภพที่สี่อยู่กับอังคารอยู่กับอาทิตย์กรกฎอ่ะแล้วพุธย้ายตรงเนี้ยได้ตำแหน่งอะไรรู้ไหมได้องค์เกณฑ์ได้อัมพุเกณฑ์ โคตรดีอืม นะเป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักโหราศาสตร์เลยถ้าเป็นดวงกำเนิดก็ถือว่าโชคดีวาสนาดีอืมมีบุญมีคนอุปถัมภ์ถ้าเป็นดวงจรก็หมายความว่าช่วงจังหวะที่ชีวิตชะตากำลังจะรุ่งเรือง ฉะนั้นกรกฎเดี๋ยวเนี่ยพุธอังคารอาทิตย์เนี่ยอยู่ในองค์เกณฑ์เนี่ยอยู่ในเรือนที่สี่อัมพุเกณฑ์เนี่ยกรกฎเนี่ยพุธย้ายตรงเนี้ยทำมาหากินคล่องตัวเลยนะจะบอกให้ทำมาหากินคล่องตัวเลยมีลาภลอยด้วยนะแล้วก็ เจรจาอะไรเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นแต่ก็ต้องพูดดีๆนะจ๊ะไม่ใช่ไปพูดซีซัวเข้าใจไหมต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าพุธก็อยู่กับอังคารไอ้พวกเนี้ยบางทีมันชอบพูดอะไรแบบเกี่ยป้าบอเสือกินอิ่มแล้วพูดมากเนี้ยมึงระวังให้ดีเถอะ ฉะนั้นดาวที่ย้ายตรงเนี้ยมีแต่ดีกับดีที่เกตจะย้ายเกตย้ายเนี่ยย้ายไปแล้วเมื่อช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวพุธจะย้ายสี่ทุ่มเนี่ยอีกสี่นาทีเนี่ยดาวพุธย้ายแล้วนี่แหละองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์เนี่ยกรกฎเนี่ยรับทรัพย์เต็มๆเลยฉะนั้นกรกฎก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ชะตาชีวิตจะดีอ่ะไม่มีเหตุผลอื่นหรอกชะตาชีวิตจะต้องดีขึ้นนะฮะส่วนเรื่องความรักดาวตรงนี้เขาไม่ได้ดู ไปเน้นในเรื่องความรักหรอกนะความรักจริงๆเข้าไปดูที่ดาวเสาร์แต่บอกแถมให้ก็ได้ว่ากรกฎมีโอกาสจะเจอความรักแต่ไปเจอแบบไม่ค่อยเปิดเผยอ่ะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือไปเจอกับความรักที่เปิดเผยไม่ได้เปิดเผยแล้วเดี๋ยวงานเข้าอืมไม่รู้เหมือนกันทำไมงานเข้านะไปคิดเอาเหอะตอบยาก นะครับนี่แหละกรกฎฉะนั้นกรกฎไม่ต้องสงสัยเลยนะดาวเข้าอัมพุเกณฑ์เนี่ยยังไงก็เฮง นะลัคนาราศีมังกรคุณมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนนะครับแล้วก็ดาวที่จะไปลอยกลางฟ้าอาทิตย์ก็ลอยกลางฟ้าอยู่อังคารก็ลอยกลางฟ้าอยู่ดาวพุธก็จะไปลอยกลางฟ้าของชาวลัคนาราศีมังกรเท่ากับว่ามีดาวถึงสามดวงไปลอยอยู่กลางฟ้าลัคนาราศีมังกรส่วนดาวเกตนั้นไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับก็เท่ากับว่านะชาวลัคนาราศีมังกรนั้นเหนื่อยงานเพียบก็ดาวไปลอยอยู่ภพกลางฟ้าทั้งสามดวงจะไม่เหนื่อยจะไม่เพียบได้ไง ดาวพุธเนี่ยไปอยู่กับดาวอาทิตย์คุณ จะมีความสำเร็จเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานบางอย่างที่ดีๆหรือได้งานใหม่ ที่ดีๆฉะนั้นชาวลัคนามังกรดาวที่ขยับย้ายตรงนี้ส่งผลดีทีเดียวในเรื่องของงานถือว่าเป็นความสำเร็จแต่เหนื่อยนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ก็เป็นความสำเร็จไม่ต้องไปกังวลเพราะว่าดาวพุธนั้นมาจากเรือนสุภะนะครับมาลอยกลางฟ้าแล้วการติดต่องานที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็จะดีด้วย นี่คือชาวลัคนาราศีมังกรจริงๆดาวสามดวงนี้ย้ายมาตรงนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรไม่ได้ใช้อ่านในเรื่องความรักนะครับแต่ดาวที่มีผลในความรักของชาวมังกรจริงๆก็คือดาวเสาร์ที่ทับลักอยู่แล้วก็ดาวศุกร์ที่กำลังจะเดินเข้าวินาศก็ยังไม่ค่อย success นักมังกรในเรื่องความรักแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ทำมาหาแดกก่อนงานกำลังจะดีนะกำลังจะมีความสำเร็จจะมีโชคดีใครรองานอยู่ได้งานแน่ๆไม่ต้องห่วง เข้าใจไหมฮะมังกรทั้งหลายนะนี่แหละนี่แหละมังกรทั้งหลายนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนามังกรนั้นดวงคุณเสาทับลักนี่ยังเข้มแข็งอยู่พฤหัสก็ยังทับลักแต่พฤหัสเดี๋ยวก็จะย้ายแล้วแปดพฤศจิกาก็ย้ายแล้วแต่เสายังคงทับลักอยู่ความสำเร็จยังดีเยี่ยมอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของงาน นะและการ make money ต่างๆนะครับลัคนาราศีกุมนะคุณมีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพุธย้ายมาอยู่กับดาวอังคารและอาทิตย์ในเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกุมเขาเรียกได้ตีโกณร่วมธาตุลมและดาวเกตย้ายไปอยู่ที่มิถุนก็เป็นราศีธาตุลมฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมได้อานิสงส์จากดาวตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นพุธที่ย้ายเมื่อกี้นี้และดาวเกตที่ย้ายเมื่อเช้าส่วนอาทิตย์กับอังคารมันย้ายอยู่แล้วสรุปว่านะฮะ อาทิตย์อังคารพุธและเกตย้ายไปตีโกณกับลัคนาราศีกุมแสดงว่าลัคนาราศีกุมชะตาชีวิตจะมีความสำเร็จดีมากแล้วก็เจรจาอะไรก็ตามมักจะได้รับมาซึ่งผลดี แต่กุมอย่าพยายามอย่าไปเสือกเรื่องชาวบ้านคณะช่วงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม พุธเนี่ยถึงแม้ว่าได้อยู่ในเรือนในภพสุภะอยู่กับอาทิตย์อยู่กับอังคารก็จริงแต่พุธที่อยู่ในเรือนที่เก้าก็เป็นพินทุบาทด้วยฉะนั้นพยายามอย่าไปพูดอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตนมากนักปัญหาของใครของเพื่อนของญาติก็ให้โคตรแม่งแก้กันเองอย่าไปเสือกยุ่งอะไรเด็ดขาดเดี๋ยวมันจะนำเรื่องยุ่งๆมาให้นะแล้วก็อย่าพยายามไปแสดงความคิดเห็นอะไรมากนักที่ไม่ใช่เรื่องของตนเพราะดาวตีกรร่วมธาตุลมตรงนี้ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมอยู่แล้ว สินแสหมิง ดูแล้วยังไงก็ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีกุมนั้นดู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 ในหลายๆแง่มุมแล้วการที่ดาวย้ายวันนี้สองดวงล้วนแล้วแต่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมทั้งสิ้นเดี๋ยวเหอะรอวันที่แปดพฤศจิกาพฤหัสย้ายกลับมาย้ายเดินหน้ามาทับลัคนาอีกทีหนึ่งอีทีนี้แหละยิ่งดีโคตรดีเลย ลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนและดาวพุธที่จะย้ายมาทับลัคนาราศีตุลนั้นย้ายมาอยู่กับดาวอีกสองดวงคืออาทิตย์และอังคารพุธย้ายมาตรงนี้ส่งผลดีแน่นอนกับชาวลัคนาราศีตุลเหตุผลเพราะว่าพุธก็มาอยู่กับดาวอาทิตย์ทำให้กิจการงานของคุณมีความสำเร็จพุธมาจากเรือนวินาศและมาจากเรือนสุภะจะมีงานติดต่อได้งานมาแบบไม่คาดฝันทั้งงานที่เคยยกเลิกไปแล้วหรืองานที่คนอื่นทำแล้วไม่สำเร็จมันก็จะมาหาคุณแต่คุณจะทำสำเร็จเพราะว่านอกจากพุธที่มาทับลักแล้วดาวอาทิตย์ก็ทับลักอยู่ ซึ่งได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์ เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลชะตาชีวิตจะขยับดีและเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างมากกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะก่อนหน้านี้ตุลเป็นลัคนาราศีหนึ่งที่ปัญหาชีวิตเยอะชิบหายเยอะจริงๆนะโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวใครเป็นลัคนาราศีตุลมา confirm ได้เลยเรื่องส่วนตัวก็วุ่นวายมากไอ้เรื่องจุกจิกงี่เง่าเรื่องรักซ้อนเรื่องอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือชาวตุลแต่ดาวที่มาทับลักตรงนี้ส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแน่นอนนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนคุณดาวศุกร์ก็นั่นแหละย้ายไปเป็นมหาจักรโยกหน้าแล้วก็เป็นปทุมเกณฑ์ด้วยโอ้ยยิ่งดีเข้าไปอีกฉะนั้นลัคนาราศีตุลขอให้สบายใจได้เลยนะดวงคุณจะขยับดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาเดือนสองเดือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอนที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยแม่งติด top สิบเลย top สิบนี่ไม่ใช่ว่าดีนะแม่ง top สิบแห่งความวุ่นวายเออวุ่นวายจริงตุลเนี่ยไปดูเหอะที่ผ่านมาเนี่ยฉะนั้นตุลคล้ายๆกลุ่มอ่ะดวงขยับดีขึ้นหลายๆด้านส่วนความรักอยู่ที่ตัวคุณเองจะพาไปทิศทางใด นะพาไปทิศทางดีก็ดีอยากจะปวดหัวต่อไปก็ก็ไปตามนั้นแหละเพราะว่าดาวเจ้าตัวเป็นมหาจักรอยู่ที่คุณล้วนๆเลยตอนนี้ลัคนาราศีมิถุนคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนแล้วพุธก็ย้ายวันเนี้ยแล้วเกตก็ย้ายวันเนี้ยเกตย้ายไปทับกับมิถุนเกตจะไปเล็งกับดาวศุกร์ที่จะย้ายพรุ่งนี้นะครับเท่ากับว่าลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวพุธดาวเจ้าเรือนของตัวเองนั้นย้ายไปอยู่ในเรือนที่ตีโกนกับลัคนาตัวเองนะไปอยู่กับดาวอังคารอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวที่มีการย้ายขยับตรงนี้นั้นนะครับส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณก็ขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นตามอิทธิพลของดวงดาวนะขยับดีขึ้นยกเว้นเรื่องความรักที่ยังไม่ค่อยดีแต่ว่าดาวพุธที่ไปตีโกนกับลัคนาราศีของคุณเองตรงนี้ไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ แล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ มันหมายความว่าแวดล้อมสังคมของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ชาวลัคนาราศีมิถุนอีกเช่นกันนะครับดาวที่ตีโกนร่วมธาตุลมตรงนี้ ทำให้การงงการงานของคุณเข้าที่เข้าทางขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างน่าอัศจรรย์นะครับก็อย่างที่ผมเรียนให้ฟังว่าจะมีแต่เรื่อง คู่ครองนะที่ยังจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนักเหตุผลเพราะว่าอะไรเหตุผลเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่นั้นยังอยู่ในเรือนอาริอยู่แต่ดาวศุกร์ที่เป็นเล็งลักนี่ก็ไม่ธรรมดานะศุกร์เล็งลักเนี่ย ศุกร์เป็นมหาจักรไปอยู่ในเรือนคู่แล้วก็ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ถ้าเจอความรักก็จะเจอในลักษณะโครมครามโครมครามแหละครับเช่นมีโอกาสไปเจอคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของมาชอบเรา หรือไปเจอแล้วแม่งรักปักอกขึ้นมาแบบโอ้โหปัจจุบันทันด่วนชอบขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะนี่แหละนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วศุกร์ไปเล็งกับดาวเกตเนี่ยมันยิ่งเป็นอะไรที่บอกไว้ชัดเจนใหญ่เลยว่ามันจะมีความรักแบบโครมครามโครมครามเกิดขึ้นนะที่ผมชอบพูดบ่อยๆอ่ะแอบแซบแอบแซบอ่ะรู้จักหรือเปล่า ลัคนาราศีกันดาวพุธย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับอังคารอยู่กับอาทิตย์นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับจะวุ่นวายอยู่กับเรื่องการทำมาหาแดกแต่ว่าการเงินจะดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพุธไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับดาวอีกตั้งสองดวงแล้วก็จะไปโยกกับดาวศุกร์ในวันพรุ่งนี้ส่วนดาวเกตไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้านั่นก็เท่ากับว่ามีโอกาสที่จะมีงานนอกเหนือจากที่เราทำอยู่งานไม่คาดฝันเข้ามาเป็นอะไรที่โชคดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันลัคนาราศีกันดาวพุธกับดาวเกตที่ย้ายวันนี้สรุปโดยรวมแล้วทำให้ชะตาของคุณเองนั้นได้รับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องกว่าช่วงจากช่วงที่ผ่านมาสรุปก็คือดีนั่นแหละอย่างไรก็ดีขอให้ชาวลัคนาราศีกันนะครับตั้งใจเมคมันนี่ให้ดีๆแล้วกันยังไงก็ตามหยิบจับอะไรก็จะได้แต่เงินแต่ทองนะถือว่าโชคดีอย่างมากกันเนี่ยดีต่อเนื่องสบายใจได้และก็ยิ่งช่วงนี้ยิ่งเมคมันนี่ยิ่งรับทรัพย์เลยชาวกันลัคนาราศีธนูดาวเกตและดาวพุธย้ายวันนี้แล้วก็ดาวพุธนั้นย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีธนูกัมมะไปเป็นลาภะปัตตนิไปเป็นลาภะและเดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวศุกร์ย้ายมาที่ธนูอีกธนูนะการเงินจะดีโคตรโชคดีนะจะดีมากๆด้วยเพราะว่าดาวการงานไปเป็นลาภะนะครับถือว่าโชคดีมากแล้วก็เป็นดาวความรักด้วยดาวความรักไปอยู่ในเรือนลาภะจะโชคดีทั้งเงินทั้งความรักนะครับคนโสดมีโอกาสจะเจอความรักหรือเจอคู่หรือคนที่ถูกใจดาวศุกร์ทับลักเนี่ยจริงๆดาวศุกร์ย้ายพรุ่งนี้นะแต่ดาวเกตย้ายไปแล้ววันนี้ย้ายมาเล็งลัคนาราศีธนูมีโอกาสเจอความรักแบบไม่คาดฝันเข้ามานะครับสรุปคือธนูดี จะไม่ดีได้ยังไงอ่ะดาวกัมมะไปเป็นลาภะแล้วเล็งไปยังดาวมฤตยูมีโอกาสจะเจอความรักจากโลกโซเชียลก็ได้ชาวลัคนาธนูนะกัมมะไปเป็นลาภะกัมมะคือเรือนการงานไปเป็นลาภะก็คือเรือนลาภนะส่วนไอ้ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรือนคู่ครองด้วยปัตตนิไปเป็นลาภะจะหมายความว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่นำโชคนำลาภมาให้ก็ได้นั่นแหละถือว่าโชคดีมากลัคนาราศีธนูนะเฮงจริงๆต้องบอกไว้เลยเพราะว่าดาวเดินดีอย่างเนี้ยมันเฮงแน่ๆนะครับนี่ไงเขาบอกไว้ชัดเจนแล้วเนี่ยคุณอุษาเขาเออเขาก็บอกธนูสาธุดีมาตั้งแต่ปีหกสามปลายปีแล้วจริงดีจริงๆนะลัคนาราศีมีนนะคุณมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนแล้วก็ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะลัคนาราศีมีนดาวพุธดันเสือกย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะย้ายไปอยู่กับอังคารย้ายไปอยู่กับอาทิตย์นะนะครับต้องบอกเลยว่านะย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้แสดงว่าต้องระวังเรื่องปัญหาความรักและครอบครัวอยู่เหมือนกันนะคะเพราะดาวพุธนั้นเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนพันธุคือครอบครัว ยวดยานพาหนะแล้วก็ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยระวังสุขภาพของคนในครอบครัวอยู่บ้างต้องระวังอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีมีนอีกเช่นกันถ้าจะต้องมีการ sign contract หรือเอกสารใดๆขอให้รอบคอบสักนิดหนึ่ง นะครับอย่าประมาทอย่าเผลอเรอนะชาวลัคนาราศีมีนนะคือเงินมีเงินทองมีใช้ไม่ขาดมือหรอกไม่ต้องห่วงแต่ได้มาเสร็จแล้วปั๊บจะต้องมีอันออกไปเสมอนะครับเพราะว่าดาวพุธแม่งก็ไปอยู่กับอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินไปอยู่มรณะด้วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนนะครับนะครับแล้วถามว่าเอาแล้วตอนนี้กูมีดาวอะไรดีนะตอนนี้เดี๋ยวรอดาวศุกร์พรุ่งนี้ดาวศุกร์ย้ายมาลอยกลางฟ้าถึงบอกไงว่ามันยังไงก็แล้วแต่ยังจะมีเอ่อเงินทองเข้ามาใช้มาเข้ามาให้ใช้ตลอดเพียงแต่มันได้มาเสร็จปั๊บมันรอจ่ายออกไปเลยมันจะจ่ายเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวในครอบครัวนี่แหละนะฮะแต่ว่ามินเนี่ยดาวที่เดินตรงนี้ระวังปัญหาความรักนะปัญหาความรักคู่ครองเนี่ยกำลังกำลังจะส่งผลกับชะตาแล้วมันขยับดีขึ้นมาช่วงหนึ่งแล้วก็เนี่ยแหละมันจะเดินมรณะอีกแล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะไปเจอกับความรักแบบลับๆอ่ะนะถ้าใครมีความรักอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเสือกเปิดเผยมากหรอกอืมบางคนเนี่ยมันจริงๆนะมันมีแฟนมีอะไรก็ต้องพยายามพยายามบอกให้โลกเขารู้บางทีเขาก็ไม่ได้อยากรู้ในเรื่องของมึงนักหรอกนะปิดปิดไว้บ้างก็ดีเข้าใจไหม นั่นคือชาวลัคนาราศีมีนเออเอาจริงๆนะบางคนมันดวงมันโฉลกกับแบบนี้ไปเปิดเผยมากก็ทำให้มีปัญหานี่ก็บอกกับชาวมีนในแบบนี้แหละลัคนาราศีพิจิกคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนและดาวอังคารของคุณนั้นก็อยู่ในเรือนวินาศอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานอยู่ในเรือนวินาศด้วยแล้วก็ดาวพุธที่ย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศอีกวันนี้ทำให้ดาวแม่งอยู่ในเรือนวินาศถึงสามดวง ระวังปัญหาจุกจิกเรื่องงานต้องแก้ปัญหาเยอะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าการเงินการทองยังดีอยู่มากขอให้สบายใจเพียงแต่การงานมีเรื่องต้องให้แก้ไขปัญหาเยอะปัญหาจุกจิกในเรื่องงานก็ดาวเจ้าตัวไปเป็นวินาศอ่ะแล้วไปอยู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการงานและเสร็จเป็นคู่ศัตรูอีกอยู่กับดาวพุธเจ้าเรือนมรณะเจ้าเรือนลาภะก็มาอยู่ในเรือนวินาศต้องแก้ปัญหางานเก่าๆแต่ก็จะส่งผลดีต่อไปแล้วก็ดาวการเงินของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขอให้สบายใจได้พิจิกไม่ต้องห่วงส่วนเรื่องความรักเนี่ยเดี๋ยวดาวศุกร์ย้ายพรุ่งนี้ก็จะแฮปปี้ขึ้นอีกขอให้สบายใจได้ดาวถึงแม้ว่าดาวมันวินาศสามดวงแต่มันก็ยังมีดาวที่ดีอยู่ที่สัมพันธ์กับลัคนาอยู่ขอให้สบายใจได้แต่ช่วงนี้อารมณ์จะหงุดหงิดง่ายนะเพราะว่าดาวมันวินาศมาสองดวงก่อนหน้านี้แล้วทั้งอาทิตย์แล้วก็อังคารเห็นอะไรขวางหูขวางตาไปหมดแหละไม่รู้ว่ามันเป็นที่ดวงหรือเป็นที่นิสัยก็ไม่รู้อืม แล้วก็ดาวพุธ ย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศระวังเรื่องเอกสารสัญญาจะจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญานิดนึงแล้วก็ดาวพุธเนี่ยมันเกี่ยวกับคำพูดด้วยนะฉะนั้นพยายามพูดอะไรที่มันดีๆนะฮะอย่าพยายามไปสร้างเงื่อนไขความขัดแย้งใดๆที่มันจะนำไปสู่ความจุกจิกยุ่งยากนะชาวพิจิกนะแต่ขอให้รู้ว่าเดี๋ยวความรักจะทำให้คุณสดชื่นขึ้นนะคนโสดก็มีโอกาสจะมีคู่มีคนรักมาชอบพอมาถูกใจอ่ะชาวพิจิกอ่ะแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าหน้าตามีปัญหาเปล่าบางคนหน้าตามีปัญหาด้วยนิสัยมีปัญหาด้วยเงี้ยมันจะหาความรักที่ไหนมันจะเจอเล่าหมดแล้วทั้งสิบสองลัคนาราศีอ้าวขอให้โชคดีนะคะสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี